กลับเข้ามาช่วงสุดท้ายกับโรงซ่อมจิตนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายเรื่องราวที่เราได้ฟังจากคุณแม็กไปนะครับอย่างน้อยเนี่ยคุณผู้ชมที่กำลังท้ออยู่ตอนนี้น่าจะมีกำลังใจมากขึ้นนะแล้วก็เห็นอย่างที่บอกนะครับว่าพอหลังจากที่คุณแม็กเนี่ยได้ต้องบอกว่าประสบความล้มเหลวในชีวิตมาตลอดจนได้กลับบ้านไปใช้เวลานานไหมครับที่อยู่ที่เชียงราย
ก็ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเลยเหรอ
ประมาณปีหนึ่งครับกลับไป
อืมอืม
ตอนนั้นไม่ได้ทำงานด้วยประเด็นคือแบบว่าพ่อแม่บอกว่าไม่ต้องทำงาน
อืม ครับ
ให้อยู่กับตัวเองเยอะๆ
อืม
คิดเยอะๆ
มันอยู่กับตัวเองตอนนั้นเนี่ยมันมีอะไรเข้ามาในหัวไหมมันฟุ้งซ่านกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไงครับตอนนั้น
ไม่นะทุกอย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันถูกความรักความอบอุ่นของพ่อแม่ซ่อมไปหมดละ คือกลับไปตรงนั้นมันเหมือนแบบได้กำลังใจได้ชาร์จชีวิต
อืม ครับ
คือผมอยากจะบอกนะว่าณโมเมนต์เนี้ยคือเรากลับไปเรามีพ่อแม่
อืม
เรากลับไปแล้วเรายังมีคนที่รักอยู่กับเรา
ครับ
เรากลับไปที่จุดเริ่มต้นของชีวิตที่เราเคยอยู่ตรงนั้น
อือฮึ
ซึ่งหลายๆคนที่อาจจะบอกว่ากลับไปแล้วไม่มีพ่อแม่ล่ะแล้วจะทำยังไง
อืม อืม
ถามว่าคุณแค่กลับไปบ้านแล้วก็คุณไปอยู่กับ ตัวของคุณเองกลับไปสิ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของคุณเองแค่นั้นมันก็เหมือนได้พลังงานนะครับได้พลังงานมาผมอยู่ปีนึงในปีนั้นก็คือแบบ
ครับ อืม
ผมก็ทำกิจกรรมสังคมตลอดก็
ครับ
พยายามทำตัวให้แบบ
ก็ยังไม่ละเรื่องของการช่วยสังคมนะ
ทำอะไรที่มันสดใสตลอดคือแบบผมก็ไปแบบอยู่
อืม
To be number one
อ๋อ
ที่ราชภัฏเชียงราย
ครับผม
ก็ไปแกนนำช่วยเหลือสังคมเรื่องยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยฮะคือตอนนั้นชีวิตเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลยแต่คือตอนนั้นเนี่ยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยปัญหาที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยคือเราบริหารชีวิตเราไม่เป็น
อือฮึ ครับ อืมอันนี้คือสิ่งที่เราได้จากสิ่งที่มันผ่านมา
สิ่งที่ ได้ใช้ได้สิ่งที่ผ่านมาสิ่งที่พ่อแม่บอกไว้ว่าลูกยังบริหารชีวิตไม่เป็นนะ
อืม ครับ
ลูกจะต้องกลับไปว่าไปศึกษาว่าลูกต้องบริหารชีวิตยังไง
อือฮึ
ลูกจะต้องวางแผนชีวิตของคุณยังไงลูกจะต้องทำยังไงบ้าง
อืม
คืออันนี้คือสิ่งที่พ่อแม่บอกว่าสิ่งที่ลูกพลาดนะ
อืมก็คือไม่มีการวางแผนไว้ก่อนว่าอย่างงั้น
มีการวางแผนไว้ก่อน
อือฮึ
ก็เลยเข้าไปทำงานในด้านของแบบชมรม To Be Number One อะไรเงี้ย
ครับ
ก็เขาก็ได้แบบสอนเรื่องกระบวนการคิด
อืม
กระบวนการเรียนรู้การจะจัดแคมป์จัดค่ายเอาวางแผนยังไงเรื่องงบประมาณเรื่องการเงินจะวางแผนยังไงเป็นสัดส่วนอะไรยังไงบ้างทุกอย่าง
อือฮึ ครับ
ก็เนี่ยฮะก็ไปศึกษา
เหมือนเป็นโครงการหนึ่งที่มาช่วยให้คุณแม็กเนี่ยจัดกระบวนการความคิดใหม่
ใช่ใช่ใช่
เป็นแสงสว่างว่าอย่างงั้น
เป็นแสงสว่างเป็นแสงสว่างซึ่งจริงๆเนี่ยคือผมทำมาโครงการนี้ผมทำมาตั้งแต่ผมอยู่ม.4
อา
แล้วแต่คือยังไม่ได้ลงไปเต็มตัวถึงขนาด
อ๋อ
ไปช่วยเหลือสังคมจริงๆนะ
ครับ
นั่นก็คือหลังจากนั้นทำมาก็คือทำมาตลอด1ปี
อือฮึ
เริ่มแบบเป็นวิทยากรที่บรรยายให้กับเด็กๆวิทยากรบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดเรื่องของ
ครับ อืม
การแบบเรื่องของสุขภาพจิต
อืม
นะฮะตอนนั้นเนี่ยในชมรมเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของแบบ แบบ สร้างสุข
ครับ
กิจกรรมสร้างสุขแก้ไขปัญหา
อืมด้วยตัวเอง
อะไรเงี้ย พัฒนา EQ อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมๆๆ
คือมีหลากหลายกิจกรรมอย่างเงี้ยครับเราก็เข้าไปอยู่นั้นเราทั้งมีปัญหามาแชร์กัน
ครับ อือฮึ
พัฒนา EQ เรื่องความฉลาดทางด้านอารมณ์อะไรเงี้ยฮะเรื่องของกิจกรรมสร้างสุขให้เรามีความสุขอย่างไรอะไรเงี้ยฮะก็ได้ผ่านกระบวนการเรียนรู้นี้มาแล้วก็จากนั้นก็คือกระบวนการในการเป็นแกนนำ
ครับ อือฮึ
จนได้แต่งตั้งจากมหาลัยให้เป็นที่ปรึกษาอาสาสมัครชมรม
อือฮึ
To Be Number One
พอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็มารู้สึกว่าพอกลับไปไม่ใช่ว่ามันไปอยู่เฉยๆไปเคว้งมันจะยิ่งทำให้เราฟุ้งซ่านแต่นี่เราก็มี
ใช่
กิจกรรมทำแล้วกิจกรรมที่มันตรงกับตัวเราเองที่ผ่านมาด้วย
ใช่ฮะ ใช่ ซึ่งมันถามว่าเราต้องช่วยเหลือคนอื่นด้วยและช่วยเหลือตัวเราด้วย
อืม ตอนนั้นต้องทำงานด้วยต้องดูแลตัวเองด้วยสภาพจิตใจตัวเองด้วยมีวิธีการซ่อมจิตตัวเองยังไงครับตอนนั้น
คือตอนนั้นอยู่ที่บ้านคือเราพยายามอยู่ที่บ้านอยู่กับพ่อแม่ของเราอย่างเงี้ยฮะแล้วก็
อืม ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยคือพ่อแม่ก็คือจะแบบเป็นที่พึ่งเป็นกำลังใจ
อือฮึๆ
นะฮะแล้วก็อยู่กับใครหลายๆคนที่เขาให้กำลังใจเรา
ครับ
ทำให้เรามีคุณค่ามากขึ้น
อือฮึ
นะฮะดังนั้นเนี่ยแค่อยู่ที่บ้านเนี่ยฮะก็คือถือว่าเป็นการซ่อมจิตระดับหนึ่งแล้ว
ทีนี้พอจากตรงนั้นเนี่ยระยะเวลาใน1ปีเนี่ยคุณแม็กมองข้อผิดพลาดของตัวเองมันเป็นยังไงบ้างครับตอนนั้น
นะฮะ ข้อผิดพลาดของตัวเองที่ผ่านมาเนี่ยที่มันหนักๆเลยเนี่ยนะฮะ
อือฮึ ครับ
คือตั้งแต่โครงการA2S Search New Star ขึ้นมาที่ทำให้ล้มเหลวขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็คือเรามองว่าเรามีข้อผิดพลาดในการวางแผนชีวิต
ครับ อืม
ชีวิตของคนเราทุกคนมีค่าชีวิตของคนเราต้องถูกกระบวนการที่วางแผนกระบวนการคิดมาแล้ว
ครับ
ก่อนที่เราจะเดินไปข้างหน้า
อือฮึ
นั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเราไม่มีกระบวนการคิดที่ดีไม่มีการวางแผนในชีวิตที่ดีเราเดินไปข้างหน้าไงก็ถูกมันจะมีมรสุมในชีวิตเยอะครับ
อือฮึ
ทั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันเจอมาเยอะครับตั้งแต่แบบว่าเราตั้งแต่ถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนชอบโกงคนอื่น
อืม
เป็นคนสารพัดนะครับที่มันจะเข้ามากระทบทั้งที่ว่า เราพยายามทำในสิ่งที่ดีแต่สิ่งที่ชั่วร้ายมันก็เข้ามาสู่ในชีวิตของเราถ้าเราไม่มีการวางแผนเราไม่มีทางเดินชีวิตที่มันถูกต้องเนี่ยมันก็ไม่สามารถทำให้เราเดินได้เพราะมรสุมและขวากหนามในข้างหน้าเนี่ยมันมากมายเหลือเกิน
ครับ คิดไหมว่าจุดจากตอนนั้นที่ทำโครงการที่บอก A2S Search อะนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าวันนั้นเราเกิดตัดสินใจที่จะ เอาน้องผู้หญิงคนนั้นไปให้กับสปอนเซอร์รายนั้นเราอาจจะไม่เป็นแบบนี้มานั่งคิดทบทวนอะไรตรงนี้บ้างไหมครับ
ผมไม่คิดนะ
อืม
ผมคิดว่าสิ่งที่ผมทำมันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
ตัวผมเองคนเดียวที่มันจะล้มเหลวทั้งชีวิต
ครับ
กับที่ผมจะทำให้สังคมมันแย่
อืมเรารับไม่ได้
สังคมคือคนกลุ่มมาก
อืมเรารับไม่ได้กับตรงนั้น
เราคือบุคคลคนเดียวตัวคนเดียว
ครับ อือฮึ
เราเลือกที่จะให้สังคมมันดีมากกว่า
ครับผม
นั่นคือสิ่งที่แบบ คิดมาตลอดเพราะเราทำงานช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดจนแบบเราก็เชื่อว่าวันหนึ่งที่เราให้กับสังคมแล้ววันหนึ่งสังคมก็ต้องให้อะไรกับเรา
อือฮึทีนี้พอได้กลับไปชาร์จพลังปีหนึ่งแล้วเนี่ยชาร์จพลัง
กำลัง
กลับมามีฮึดยังไงครับที่ว่าเราจะต้องมาทำในสิ่งที่เราฝันอีก
กลับมา moment แรกไม่ได้มาทำสถาบันเลยนะ
อืม
กลับมา moment แรกคือกลับมาเป็นอาจารย์สอนทางด้านการแสดง
ครับ อือฮึ ครับ
นะฮะก็คือมีโรงเรียนหลายโรงเรียนที่แบบจ้างไปสอนหลายๆมหาวิทยาลัย
อือฮึ
จ้างไปสอนก็เดินสายสอนพิเศษ
สอนการแสดง
ใช่ครับอย่างเดียวเลยก็คือเดินสายสอนพิเศษสอนอะไรไปก็คือจากนั้นก็คือเกิดกระบวนการเรียนรู้มากขึ้นโอเคฉันจะมุ่งมั่นแล้วนะฉันมีการวางแผนในชีวิตของฉันแล้วว่าฉันจะเป็นแบบนี้
อือฮึ ครับ
ปุ๊บมุ่งมั่นในชีวิตก็ไปเรียนการแสดงเพิ่มเติม
อ๋อก็ไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมด้วยอืม
ใช่ ด้วยแต่เรียนการแสดงทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น
ครับ
รู้จักทำให้เราวางแผนในชีวิตมากขึ้น
อือฮึ
ก็คือไปเรียนการแสดงกับดร.วันขวัญ
ครับ
ก็คือแบบครูขวัญเนี่ยเขาจบอังกฤษมาเลย
อือฮึ
จบปริญญาเอกอังกฤษทางด้านการแสดงมาเลยแล้วก็แบบ
อืม
สอนเรารู้จักเรื่องของจิตบำบัดเรื่องของละครบำบัดอะไรอย่างเงี้ยฮะเรื่องมันจะมีศาสตร์ของมันอยู่อะเพื่อเรื่องของละครบำบัดเรื่องของอะไรเงี้ยมันทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้นแล้วจากนั้นมาเราก็เดินสายไปอาจารย์พิเศษสอนที่ไปสอนนี่คือราชภัฏเชียงรายอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ
ที่ม.นเรศวร
อืมก็คือเดินสายสอนเลยว่าง่าย
อย่างเงี้ยคือเดินสายสอนฮะม.ศรีปทุมขอนแก่นไปเดินสายสอนไปอาจารย์พิเศษทางด้านการแสดงโดยตรงเลยอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึ อืม
จนแบบสร้างชื่อเสียงมาระดับหนึ่งนะฮะจนแบบว่าจนมีผลงานขึ้นมาบ้างทำให้คนรู้จักเงี้ยมีแบบได้สอนทางด้านแบบพวกศิลปินดาราบ้างอะไรเงี้ยอย่างแบบลูกศิษย์ก็จะมีฮัทจิรวิทย์ที่เป็นเดอะสตาร์กัตเบลอะไรเงี้ยฮะแล้วก็
ครับผม ครับ อือฮึ ครับ อือฮึๆ
สอนพวกของแบบ พวกของละครเหนือมนุษย์อะฮะช่อง7อะไรเงี้ยพวกไมค์พวกออฟชนะพลพวกนัททิวพวกพี่สามาริสาพวกพี่บิ๊กสรุต
อ๋อครับ ครับผม
อะไรเงี้ยฮะก็
ไปสอนเลย
ใช่ฮะสอนเลยแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยไปแบบกำกับเวทีที่จัดสีคอนเสิร์ตในงานนั้นอะไรเงี้ยก็ได้ทำงานพวกนี้มาก็เลยตัดสินใจเปิดสถาบันขึ้นมาตัดสินใจอยู่มาทำประมาณปีนึงนะถึงจะตัดสินใจทำก็คือ
อืม อืม
มันมีกระบวนการวางแผนมากขึ้นเนี่ยว่า
อืมกำลังจะถามเหมือนกันว่าระมัดระวังขึ้นืไหมตอนนี้
ค อมาถึงแป๊บนึงมาถึงปุ๊บมาเปิดเลยเป็นไปไม่ได้ก็ล้มอีกอะ
อือฮึ
แต่งั้นเนี่ยเราต้องทำอะไรที่มันสร้างชื่อเราก่อน
อืม
ถูกไหมฮะนี่คือ1ปีคือ1ปีการวางแผนเพื่อจะมาเปิดตรงนี้
อืม อ๋อแสดงว่าตอนนี้
มันคือมัน
สถาบันนี้ตอนนี้มีการวางแผนไว้เต็มที่แล้ว
วางแผนไว้แล้วนะฮะแล้วก็เราเป็นสถาบันที่ช่วยเหลือสังคมด้วย
อืม ครับ
เราเป็นสถาบันที่ช่วยเหลือสังคมเราต่อต้านคนที่ทำผิด เราคิดว่า ความดีความถูกต้องเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดนี่คือสิ่งที่เราปลูกฝังแล้วก็ทุกวันนี้เงินบริหารทั้งหมดที่เราได้มา
อืม ครับผม
ก็เกิดมาจากข้อ1เกิดมาจากเงินที่จากการที่เราเนี่ย ได้สอนมาแล้วก็เก็บมา
อือฮึ
2ก็คือเกิดจากการที่เราทำผลงานต่างๆเพื่อสังคมก็มีหน่วยงานที่บริจาคเข้ามา
ครับ
3ก็คือมีจากเงินจากผู้ปกครองที่แบบคอยบริจาคคอยช่วยเหลือสถาบันมาตลอดอย่างเงี้ยฮะ
อืม ครับผมอืม
ก็ถามว่าระมัดระวังไหมคือทุกชีวิต ตอนนี้ตั้งแต่ ล้มมาตั้งแต่ทุกวันนี้เดินมาเนี่ยทุกย่างก้าวของเราคือสิ่งที่เราต้องระวังตลอดเวลาเพราะว่าถ้าเราก้าวพลาดเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย
อืม ครับ ครับผม
ไม่รู้ว่าเราจะตกไปลึกขนาดไหนครั้งที่ผ่านมาอาจจะเป็นแค่เพียงระดับกลางแต่วันนี้ถ้าเราก้าวผิดอีกมันอาจจะตกลงไปลึกจนที่เราไม่สามารถจะฟื้นขึ้นมาได้
อืม อืม ครับผมฟังมาถึงณตอนนี้แล้วเนี่ยหลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่า ดูมาตั้งแต่เทปแรกนะฮะคุณผู้ชมจนมาถึงตอนนี้เนี่ยตั้งแต่มัธยมมาเลยจนถึงมหาลัยจนถึงตอนนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่เขาจะนิยามคุณแม็กว่าเป็นคนที่ปลอม หลอกลวง อย่างงู้นอย่างนี้ เรารับกับตรงนี้ได้ไหมคุณแม็ก
ก็ชีวิตจริงของมนุษย์เนี่ยฮะคือ
อืม
มันจริงๆมันก็หลอกลวงครับ
ครับ
หลอกทั้งคนอื่นและหลอกทั้งตัวเอง
อืม
ชีวิตของคนเราเนี่ยฮะมันคือความหลอกลวงมันคือมายา
ครับ
นะฮะคือมายาเพื่อที่จะเอาตัวเองให้รอดแหละ
อืม
สิ่งที่ทุกคนทำเพื่อหลอกลวงคนอื่นหลอกลวงตัวเองหลอกลวงอะไรก็ตาม
ครับ
มันก็คือสิ่งที่เราทำมาเพื่อที่จะทำให้ตัวเองมีชีวิตรอด
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
นั่นถามว่าณวันนี้เมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่แบบ ปิดบังอะไรมากมายแต่ทุกวันนี้ใครที่อยู่กับผมรู้ได้ว่าผมเป็นคนที่ตรงมาก
อือฮึ เปิดแล้วตอนนี้
และเป็นคนที่พูดอะไรตรงๆไม่อ้อมไม่อะไรด้วยเป็นคนที่ยอมรับกับความจริง
อืม แรง
แรงเป็นคนแรงเพราะว่าเราผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะเรารู้ว่าสิ่งที่เขากำลังทำอยู่คือสิ่งที่ไม่ถูกต้องเด็กทุกคนที่เข้ามาในสถาบันผมส่วนใหญ่ก็หลอกตัวเองทั้งนั้น
อืม ครับ อ
หลอืกตัวเองทั้งนั้นหลอก
ม
สังคมทั้งนั้นเข้ามาจอมปลอมทั้งนั้นมาแบบบางคนมาแอบอ้างว่าเธอเคยทำนั่นทำนี่ทำนี่มาก่อนแต่เช็คมาก็ไม่มีจริงๆแต่สิ่งที่เขาทำคือเขาทำเพื่อที่อยากจะเข้ามาณจุดนี้
อาๆอา ครับ
แต่ลูกศิษย์ผมทุกวันนี้ผมสอนเพื่อให้เขายอมรับความจริงให้ได้
อืม
ก่อนที่คุณจะเอาความจริงใจจากใคร
อืม
สักคนหนึ่ง
ครับ
คุณชอบพูดว่าเนี่ยในชีวิตฉันไม่เคยมีใครจริงใจกับฉันเลยฉันรู้สึกเบื่อเลย
อืม อืม
ถามว่าคุณสามารถรับความจริงที่เกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้ยัง
อืม
แม้แต่ตัวคุณเองยังรับความจริงในตัวคุณเองไม่ได้
ครับ
แล้วถามว่าใครล่ะที่จะให้ความจริงใจกับคุณได้
อือฮึอือฮึ
นะฮะ
สุดท้ายแล้วครับคืออยากจะให้คุณแม็กฝากกับถึงคุณผู้ชมนิดหนึ่งใครที่เคยประสบปัญหาแบบคุณแม็กไม่ว่าจะอาจจะมากกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้อยากจะให้บอกเขาหน่อยว่าเราต้องซ่อมจิตยังไงเชิญครับ
การ ซ่อมจิตที่ดีที่สุดนะครับก็คือว่า เรา ซ่อมจิต ตัวเองเนี่ยที่ดีที่สุดอย่าลืมนะครับว่า พ่อแม่
ครับ
เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุด
อืม
ทุกๆครั้งที่เราท้อทุกๆครั้งที่เรารู้สึก ชีวิตมันมืดมน
ครับ
ถ้าเราคิดถึงพ่อแม่ของเรา
อืม
มันทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมาไม่ว่าท่านจะอยู่หรือท่านจะไม่อยู่กับเราแล้วก็ตาม
ครับผม
นั่นคือสิ่งที่ เราอยู่ทุกวันนี้ให้คิดแค่ว่า ข้อ1เราทำเพื่อตัวเอง ข้อ2เราทำเพื่อพ่อแม่ของเรา
ครับผม
แค่นี้สภาพจิตใจของคุณเนี่ยก็จะดีขึ้นและคุณก็จะมีกำลังมากมายที่จะก้าวต่อไปในชีวิตกับสังคมที่มันโหดร้ายที่คุณจะต้องเผชิญกับมันต่อไปครับ
อืมนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่คุณแม็กได้มานำเสนอกับเรา2สัปดาห์เต็มๆเลยนะ
ครับ
หลายคนผมเชื่อนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องของเราเอง เราเนี่ยจะรู้ได้เลยนะครับว่าช่วงที่มันวิกฤตที่สุดอ่ะมันเป็นยังไงแต่ถ้าหลายคนพอไปฟังแล้วเนี่ยอาจจะบอกโอ้
ใช่
โหมันขนาดนั้นเลยเหรออย่างนั้นเลยเหรอคืออันนี้คือยังไม่โดนกับตัวเองก็เลยไม่รู้แต่เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีวิกฤตแบบนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อเลยครับว่าสิ่งหนึ่งที่มันจะเป็นกำลังใจให้เราได้อย่างดีทีเดียวก็คือ1ตัวเอง2คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวของเรานั่นเองนะครับอย่าไปคิดอะไรที่ทำให้รู้สึกบั่นทอนจิตใจตัวเองพยายามซ่อมจิตตัวเองทุกวันทุกวันนะครับก่อนจากกันไปนะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราก่อนนะครับบริษัท
ใช่ ใช่ครับ
Joy and Coin Corporation จำกัดยาน้ำสมุนไพรหยงเหิงน้ำดื่มจอยหมาและก็ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าคริสติด้าและก็ที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณคุณแม็กซ์ด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอ่ะก่อนจากกันไปจริงๆนะฮะวันนี้ผมมีพุทธศาสนสุภาษิตดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับพระพุทธเจ้าท่านบอกเอาไว้นะครับว่าวิหัญญตีจิตตวสานุวตีนะครับผู้ประพฤติตามอำนาจจิตย่อมลำบากนะครับแล้วก็กลับมาติดตามโรงซ่อมจิตได้ใหม่นะครับวันนี้ผมคุณแม็กซ์และทีมงานโรงซ่อมจิตต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ